สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาพบกับตำลาวแซ่บๆนะคะ หลังจากที่ เอฟ ซี นะคะได้รวยตำไทยไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะรวยกันไหมคะ อ้าว ใครไม่แซ่บก็ไปกินตำลาวกันต่อนะคะอ่ามาดูคำเตือนของทางช่องก่อนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางซื้อ สลากเนาะกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีกับทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ แอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ ผิดพลาดตรงไหนแอดขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะคะ ทุกคนไปกันไวเลยนะคะ วันนี้ไม่พิธีรีตองอะไรทั้งสิ้นนะคะ หลังทำไทยออกนะคะแอดก็ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงนะคะ ขออภัยเลยนะคะ แนวทางลงดึกหน่อยนะคะ ทุกคนโอ้ยกว่าสิเห็นแล้วแต่ได้แนวทางข่อยเมื่อยค่ะ เอาเอาไปดูกันนะคะ ลองพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะอ่าโปรดใช้สตินะคะ จักรยานในการรับชมรับฟังเอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ เอามาดูค่ะ วันที่สองมีเออเมษายนนะคะ เดือนเมษายนนะคะ หกแปดเนาะงวดล่าสุดที่มันออกนะคะ วันวันวันที่สองนี่วันพุธนะคะหกสองหกนะคะหนึ่งหกนะคะหกสองหกหนึ่งหกนะคะ ตามนี้เลยนะคะ สถิติ แต่ว่าหลักร้อยที่ยังไม่มาคือสองนะคะสองแต่เราก็ไม่มีปัญหานะคะ เพราะว่าหลักร้อยของเราไม่มีสองนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนก็ลองดูเมนบอลละมีสองบอไม่น่ามีนะ เอาลองดูนะคะ เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูเด้อเอาแคปหรือยังค่ะ เดี๋ยวให้ เอฟ ซี แคปสถิติก่อนนะคะ บางท่านก็รอชุดสรุปเลยไม่ได้ดูชุดยิบชุดย่อยนะคะ อันจบอันนี้ก็จะไปกินข้าวกินน้ำพักผ่อนนะคะ ก็ใครอันนี้ก็คอมเมนต์ไว้นะคะ เดี๋ยวแอดมาตอบคอมเมนต์นะคะ ทุกคนตอนนี้ไม่มีแรงค่ะ ตอนนี้ไม่มีแรงนะคะ ทุกคน อ้าวดับหลักหน่วยบนนะคะ หลักหน่วยบนเราดับหนึ่งหนึ่งน่าจะดับขาดแล้วล่ะค่ะบนนะคะ ดับหนึ่งบนน่าจะดับขาดแล้วค่ะ เพราะว่าติดดับสองดับเลยนะคะ ดับหนึ่งบนค่ะ ดับหนึ่งบนนะคะ หลักหน่วยบนค่ะอ่าให้ไปที่ดับหลักหน่วยบนเลยนะคะ เอามาดูนะคะ มาดูดับเออ ดับสิบบนนะคะ ดับสิบบนของเรานะคะ นี่ดับสิบบนของเราให้ไปที่ดับหนึ่งนะคะ ดับชนดับแล้วนะคะ ดับชนดับน่าจะดับขาดนะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ ถ้ามันไม่เคล็ดแลดมานะคะ ทุกคนน่าจะดับขาดแล้วนะคะหนึ่งบนนะคะ ทั้งหลักหน่วยหลักสิบเลยนะคะ ดับนะคะ อ้าวแคปเลยนะคะ ทุกคนสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ดูแนวทางเด้อนะคะ เอาไปหมาเอาไปเฮงเอาไปปังกันค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับทุกแนวทางที่นำเสนอไปอ่ะไปกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวแม่แม่แคปยังเนาะ นับก่อนนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตืดตืดตืดนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนไปกันต่อเลยนะคะกับดับหลักร้อยของเรานะคะ ดับหลักร้อยของเราก็คือดับสามนะคะ ซึ่งเป็นดับที่น่ากลัวมากนะคะแอดเออพี่นิจพิจารณากันดูหน่อยนะคะ เพราะว่าสามหลักร้อยมันเดินดีค่ะ ตามสถิติแล้วนะคะ หลักร้อยมันเดินดีมากเลยสามเหมือนที่แอดให้ดูนะคะ ลองดูเด้อ เอานี่เนาะ เดี๋ยวให้ เอฟ ซี แคปก่อนนะคะ เอฟ ซี มัวแต่เก่งหวยไทยไม่ได้ดูลาวพัฒนาบางท่านนะคะ เมื่อยค่ะละหลังหลังรัฐบาลไทยออกนี่เหนื่อยเหนื่อยนะคะ หลุนหวยหลายเมื่อย ไปด่าเขาอยู่ ลูกบอลหลุดดีดีเด้อจะเหม็นจะเหม็นอีหยังเด้อผิดพลาดตลอดเลยเนาะค่ะ แล้วก็ไม่มีการตรวจสกงสแกนแล้วนะคะ ลูกสุดท้าย โอ้ยจะเหม็นอีหยังเนาะ ลูกบอลหลุดมืออีกแล้วค่ะ รัฐบาลไทย <laughs> ลูกบอลเปิดอ้านะคะ เอาสูตรดั้งเดิมงวดนี้ให้ไปที่หกเจ็ดนะคะงวดนี้ให้ไปที่หกเจ็ดโอ้สูตรคือตาลปัดแอดทำหนักเจ็ดได้งวดนี้ โอ้แต่ว่าแอดชอบตัวไหนมันไม่ค่อยมานะคะ ทุกคนทุกคนสังเกตนะคะงวดก่อนนี้แอดก็ชอบสูตรมากๆเลยนะคะ ไม่ออกเลยนะคะ งวดนี้มักเจ็ดทีเดียว หกเจ็ดนะคะงวดนี้นางให้หกเจ็ดนะคะสำหรับท่านที่รอสูตรดั้งเดิมอยู่นะคะ สูตรดั้งเดิมสูตรนี้เป็นสูตรสมัยเป็นสาวนะคะ สูตรแรกเลยนะคะแอดใช้กับลาวพัฒนานะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆแหละค่ะเผื่อมีคนดูสำหรับสายวิ่งลูดนะคะ บนล่างเลยนะคะ ทุกคน นี่เนาะ เอาแคปแล้วบอกค่ะ อ่ารอ เอฟ ซี แคปก่อนนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ ไปกันต่อเลยเนาะเลขดงเลขดับก็ให้ดูแล้วนะคะ ไปกันต่อเลยกับเม็ดเดียวของเรานะคะ เม็ดเดียวของเรางวดนี้เป็นงวดนี้ให้ไปที่สองนะคะ ทุกคนสูตรของแอดนะคะ บนล่างเลยนะคะ เป็นสองนะคะ มาดูตัวเจาะของนางนะคะ ตัวไหนติดดับตัดตัดออกนะคะ หรือจะไปก็พิจารณากันดูนะคะ สองหนึ่งสองสองสองสามสองสี่สองห้านางให้สองสองสองระวังเบิ้ลเด้อค่ะ งวดก่อนนางให้เจ็ดเจ็ดยังมาเบิ้ลหกหกเลยนะคะ งบน้อยนะคะนี่นะคะ อันนี้คืองบน้อยจริงๆนะคะ จะให้สองคู่ค่ะคือก็คือสองหนึ่งสองเจ็ดเนี่ยชอบสองเจ็ดนะคะ เจ็ดหนึ่งสองนะคะเจ็ดหนึ่งสองแต่ว่าหนึ่งน่าจะดับขาดแล้วนะคะ บนโอกาสออกยากค่ะ โอกาสออกยากค่ะเจ็ดหนึ่งสองสงสัยจะไปฮานอยอีกนะคะ หกเจ็ดหนึ่งสองนะคะหกเจ็ดหนึ่งสองอันนี้คือชุดสี่ตัวนะคะ ชุดสี่ตัวลองดูนะคะ อันนี้เป็นสูตรงบน้อยสูตรเม็ดเดียวของเรานะคะ สูตรนี้นะคะจะเข้าจะหลุดก็ตามนะคะ แอดจะลงให้ตลอดเลยนะคะ จะลงให้เรื่อยๆนะคะ ก็เช่นเสมอมานะคะ ก็หลุดหกเจ็ดงวดก็ยังมีนะคะ แอดก็ยังลงให้ตลอดเลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ สำหรับสูตรนี้ไม่ต้องห่วงนะคะแอดลงให้ตลอดเลยค่ะใครที่รอสูตรเม็ดเดียวกลัวแอดไม่ทำนะคะ แต่บางครั้งบางครานะคะอาจจะแบบว่าอยู่ในชุดสรุปนะคะท่านที่ไม่เห็นเนาะถ้าไม่เห็นสูตรไหนนะคะแอดรบกวนให้ เอฟ ซี ดูในชุดสรุปได้เลยเด้อจ้ะ ดูในชุดสรุปได้เลยค่ะ อ่าแคปหรือยังนะคะแคปแล้วบอกไปกันต่อเลยนะคะไปกันต่อเลยกับตัวนี้นะคะ อ้าวฟันล่างนะคะฟันล่างหลักหน่วยห้าหกเก้านะคะชนที่ห้าหกเก้านะคะเด่นล่างของเรานะคะเด่นล่างของเราห้าหกเจ็ดแปดเก้างวดก่อนนี่หลุดไปค่ะ งวดก่อนนี่หลุดนะคะ โอ้ชนกันมาเบิ่นเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นได้ดับอีหยังเนาะคุณอีหยังนะเพิ่นซื้อคุณอีหยังแอดก็ไม่รู้นะคะจำไม่ได้ค่ะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งค่ะทุกคนเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งงวดก่อนนี่หลุดงวดนี้ให้ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเลขสูงเลยค่ะนี่แอดเราชอบเจ็ดมากๆเลยนะคะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะคะห้าหกเจ็ดแปดเก้างวดนี้เด่นล่างนะคะเราก็เอาเด่นล่างนะคะเราเอาเด่นล่างอันนี้นะคะมันหลุดก็ไม่เป็นไรค่ะมันก็จะไม่หลุดทุกงวดหรอกเนาะห้าหกเจ็ดแปดเก้านะคะเด่นล่างของเรานะคะประกบเลยนะคะประกบหลักร้อยนะคะ หลักร้อยสี่ศูนย์หกเก้าห้าหนึ่งนะคะสี่ศูนย์หกเก้าห้าหนึ่งนะคะตัวชนอยู่ที่ห้าหกเก้านะคะตัวชนอยู่ที่ห้าหกเก้านะคะนี่ตำแหน่งห้าหกเก้านะคะเสียงดังฟังชัดไปเนาะนะคะตำแหน่งห้าหกเก้าค่ะอันนี้เป็นตัวชนอ่ะเดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดูนานหน่อยนะคะแล้วก็หลักร้อยชุดเต็มของเราสี่ศูนย์หกเก้าห้าหนึ่งนะคะสี่ศูนย์หกเก้าห้าหนึ่งนะคะหลักร้อยเราไม่มีปัญหานะคะเพราะว่าเราไม่มีสามเราดับไปที่สามนะคะโอ้แอร์สิเป็นเจ้าแม่เลขดับแล้วบ่โอ้อันตรายอยู่นะคะหกคู่บนหกคู่ล่างเพราะว่าเพราะว่าอันนี้มันหลุดนะคะมันหลุดแล้วนะคะอันนี้เนาะนี่นะคะให้ดูแล้วนะคะเด่นล่างของเราห้าหกเจ็ดแปดเก้าค่ะงวดนี้เลขสูงค่ะนางยังให้อยู่ที่เลขสูงนะคะ เอ่อหลักร้อยนะคะสี่ศูนย์หกเก้าห้าหนึ่งนะคะชนกันอยู่ที่หกเก้าห้านะคะแอดก็นี่แหละค่ะ หกเก้าห้านะคะทุกคนก็ตามนี้เลยนะคะ อ่าสิบบนของเรานะคะสิบบนของเราหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะหน่วยบนของเรานะคะหน่วยบนของเราสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะคะจับคู่นะคะหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดนะคะเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดนะคะเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดนะคะศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนะคะซึ่งทุกคนค่ะ ซึ่ง โอ้เลขรัฐบาลไทยเลยนะคะเลขรัฐบาลไทยเลยได้นี่ โอ้เลขรัฐบาลไทยอ่ะชุดนี้ให้แคปนานหน่อยนะคะชุดนี้นี่ตั้งให้แคปนานหน่อยนะคะสำหรับท่านที่อยากดูสถิตินะคะตัวนี้นี่นั่งเก่งแอดทำตั้งแต่เมื่อคืนนะคะนั่งเก่งตั้งแต่เมื่อคืนนี่มันคือจับยากแค่สามตัวนะคะปรับสูตรไปปรับสูตรมานะคะนี่ได้แบบนี้นะคะอ่าลองดูนะคะหลักร้อยชุดเต็มของเรานะคะสี่ศูนย์หกเก้าห้าหนึ่งนะคะสี่ศูนย์ หก เก้า ห้า หนึ่ง นะคะ หลักสิบนะคะ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะคะ หลักสิบ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ค่ะ หลักหน่วยนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ โอ้ย อิหยังก็ เอฟ ซี เพิ่นบอกว่า โอ้ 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 <laughs> แอดอ่านคอมเมนต์อยู่เนาะจ้ะ อ่า นี่ชุดนี้นะคะ เอาจอไว้นานหน่อยนะคะ ชุดนี้จอไว้จักสามนาทีพุ่นค่ะ ขออนุญาตจอไว้นานแน่ให้ เอฟ ซี เพิ่นแคปนะคะ บางท่านก็จดเอานะคะ แม่ แม่แม่ก็จดเอาเด้อจ้ะ จดเอานะคะ จดเอาเขียนเอานะคะ มันจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างนะคะ บางทีแคปก็งงค่ะ แต่ว่าแคปไว้แล้วก็ไปจดเอาอีกก็ได้นะคะ อ่ะ ลองดูนะคะ ทุกคนลองดูเด้อ โอ้ เอฟ ซี บอกว่าอย่างนี้ โอ้ ให้ทำเลขล่างรัฐบาลไทยไวๆหน่อยได้ไหมคะ โอ้ ได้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  เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้แอดทำให้ดีไหมเนาะ อ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวแอดทำให้เลยนะคะ เดี๋ยวรีบทำให้เลยเนาะ ทั้งชุด เอ่อ เด่นแล้วก็ตัวไอ้นี่นะคะ โอ้ เอาไปซื้อ เอาไปซื้อลอตเตอรี่บ่ โอ้ ได้ได้ได้จ้ะ เพิ่นสิเอาไปซื้ออันสลาก อ๋อ ได้จ้ะ ได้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  บอกในคลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้แอดจะทำให้แล้วกันนะคะ ทำให้เตรียมรับชมรับฟังนะคะ เดี๋ยวคืนนี้ทำให้นะคะ แต่ว่าแอดขอพักเหนื่อยก่อนนะคะ ขอพักเหนื่อยก่อนไม่ไหวเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อยค่ะ ขอกินข้าวกินน้ำอะไรเสร็จเดี๋ยวคืนนี้ทำให้แล้วเดี๋ยวลงคลิปให้นะคะ โอ้ ดีใจกับ เอฟ ซี ได้กันทุกคนเลย แอดได้ล่างแต่ไปเสียบนนะคะ <laughs> ดีใจด้วยจ้ะ ดีใจด้วยนะคะ เอานี่แคปกันระบอกค่ะ อันนี้ชุดนี้ให้จอแคปนานหน่อยนะคะ อันนี้เป็นชุดจับคู่ค่ะ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หลักสิบของเรานะคะ ตั้งนะคะ แล้วก็หลักหน่วย สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ อ่า นี่นะคะ แอดก็ตัดตามภาษาของแอดละค่ะ แอดทำไมแอดเออไม่เอา สี่ สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ นี่บ่ เพราะว่า เออ แอดเห็นมันยังไม่เดินนะคะ <laughs> แอดเห็นหลักหน่วยมันยังไม่เดินนะคะ แอดก็เลยนี่นี่เห็นบ่นี่ เราก็นี่นะคะ เราก็อย่าอย่าเพิ่งเอาเนาะนี่ แอดก็ยังไม่วงกลมนะคะ เพราะว่ามันยังไม่เดินนะคะนี่ มันยังไม่เดินเนาะ แอดก็เลยเนี่ยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ เห็นบ่นี่ สี่นะคะ นี่ สี่ อันนี้ก็คือของหลักหน่วยใช่ไหมคะนี่ หลักหน่วยแอดก็เริ่ม แอดก็เริ่มวงกลมตั้งแต่ห้า หก เจ็ดเนาะ ที่จริงนะ มันต้องเป็นหก เจ็ด แปดเลยก็ได้นะคะ ทุกคนนี่ สามแถวนี้น่าลุ้นนะคะ ถ้าสามแถวนี้มาแสดงว่าเลขรัฐบาลไทยมาเลยได้นี่ค่ะ ติดเลขไทยเลยนะคะนี่แสดงว่าเลขรัฐบาลไทยมาเลยนะคะนี่ อันนี้ของบนนะคะ ของบนค่ะทุกคนนี่บนแอดจับได้อย่างนี้นะคะ ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยเด้อนี่ อันเนี้ยนะคะ นี่ นี่ นี่ชุดนี้นี่น่าลุ้นค่ะ น่าลุ้นเนาะ อ่ะเอาโซ่ไว้นี่ละค่ะเอาเอาโชว์ไว้ให้ เอฟ ซี ดูนะคะ อันนี้ก็ของอาจารย์ปัญญานะคะ เดี๋ยวให้ดูของอาจารย์ปัญญาก่อนนะคะ ค่อยไปสามตัวบนเนาะ อ่ะของอาจารย์ปัญญานะคะ เด่นแปดเก้าอาจารย์ฟันที่เก้านะคะ ซึ่งชนหลานแล้วนะคะแปดห้าแปดหกแปดสามนะคะเก้าห้าเก้าหกเก้าสามแปดแล้วก็เน้นไปที่แปดห้าแปดหกอาจารย์ฟันเม็ดเดียวที่เก้านะคะ อาจารย์ฟันเม็ดเดียวที่เก้านะคะ นี่ของอาจารย์ปัญญานะคะ ของอาจารย์ปัญญาเด้อค่ะนี่เด้อค่ะ กล่องแอดก็เอ็นหน้าเอ็นหลังค่ะอย่าว่ากันเด้อค่ะ หลังรัฐบาลไทยออกนะคะ เออนิดนึงนะคะ <laughs> เออนิดนึงค่ะ อันนี้ก็ลงคลิปไปแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวจอนานหน่อยนะคะ จอนานหน่อยแนวทางอันนี้เนาะแล้วก็ไปสามตัวบนเลยนะคะ สามตัวบนนะคะ ถ้าเราจะเน้นสองสามแถวสุดท้ายนะคะน่าลุ้นนะคะ ตอนนี้แถวที่น่าลุ้นเลยนะคะเข้ากันเน้นไปทั่วทีบแต่ว่าเลขล่างแอดทำไมได้เยอะจังเลยนะคะแอดก็เน้นไปเด้อสามแถวที่แอดลองเน้นมือค่ะ เอานี่แหละค่ะแอดก็หัดจับไปนะคะสามตัวมันต้องมีสักงวดละค่ะที่เข้าอีกนะคะ ทุกคนสามตัวตรงนะคะ จับไปจับมามันต้องถือแหละเราต้องมีความกล้านะคะ ทุกคนบ่กล้าเฮ็ดมันก็บ่อันนี้แล้วเนาะ ถ้าไม่กล้าทำมันก็ไม่มีอะไรแตกต่างนะคะ ทุกคนเราต้องกล้าคิดกล้าทำนะคะ <laughs> ให้กำลังใจเจ้าของค่ะ เอานี่นะคะแคปแล้วใช่ไหมคะของอาจารย์ปัญญานะคะ เดี๋ยวแอดเอาชุดนี้ให้ดูหน่อยนะเอาชุดนี้ไว้ให้ดูนานหน่อยนะคะ จะได้แคปกันนะคะ อันนี้ชุดสามตัวบนค่ะ ชุดสามตัวบนที่แอดจับนะคะแอดจับแล้วนะคะ ตามนี้เลยนะคะแอดก็เอาห้าหกเก้านะคะห้าหกเก้าหรือ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี จะเอาเอ่อหลักร้อยนะคะ ตั้งเลยค่ะ หลักร้อยตั้งแล้วเอาไอตัว ไอตัวหน่วยสิบบนนี่ไปประกบทุกตัวไม่แน่นะคะเผลอๆอาจจะได้นะคะแอดก็จะลองตั้งดูอยู่ค่ะ เพราะว่ามันเหลืออีกแค่สามตัวนะคะ เดี๋ยวแอดจะตั้งนะคะ ตั้งทั้งห้า หก เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่งนะคะห้า หก เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่งนี่คือหลักร้อยชุดเต็มของเราใช่ไหมคะแมนบอจำผิดถือบอแอดยิ่งสมองประท้องอยู่ค่ะ แอดก็จะเอาตั้งแอดก็จะเอาหลักร้อยแล้วแล้วก็ เอาหลักนี้นะคะ เอาหลักหน่วยหลักสิบเอ่อบนของเรานะคะ ประกบนะคะอ่าเผื่อได้สามตัวตรงนะคะ ทุกคนนะคะ เพื่อได้สามตัวตรงเนาะเพราะว่าหลักร้อยของเราตอนนี้นะคะ หลักร้อยของเรามัน สี่ศูนย์หกเก้าห้าหนึ่งอ่ะหลักร้อยชุดเต็มนะคะ หลักร้อยชุดเต็มเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหลักร้อยเอาเขียนหลักร้อยตรงนี้นะคะ ชุดเต็ม แมนบ่อย่าลืมสี่ศูนย์หกเก้าห้าหนึ่งร้อยชุดเต็มนะคะ แล้วก็เอาประกบนี่เลยหกสี่หกห้าหกหกอะไรเนี่ย สี่ศูนย์หก เก้าห้าหนึ่งนะคะ มันวางอย่างเงี้ยค่ะตำแหน่งมันวางอย่างนี้นะคะ ตอนนี้แอดเอาห้านะคะ เอาห้าเอาหกเอาเก้าประกบนะคะ หรือ เอฟ ซี ก็ลองไปทำเอาค่ะ เพื่อๆอาจจะได้สามตัวตรงนะคะ ลองดูค่ะ ลองดูค่ะ ขอให้สูตรอย่าเคลื่อนอย่าเลื่อนตำแหน่งขอให้ได้นะคะ ขอให้ตำแหน่งมันได้ค่ะ ทุกคนเอาไปกันต่อเลยนะคะ ไปกันต่อเลยกับชุดล่างนะคะ ไปกันต่อเลยชุดล่างแอดเอาห้าหกเจ็ดแปดเก้าเด่นล่างของเรานะคะห้าหกเจ็ดแปดเก้าเด่นล่าง ประกบเลยนะคะ ประกบหลักร้อยสี่ศูนย์หกเก้าห้าหนึ่งอันนี้เฉพาะล่างอย่างเดียวนะคะ ล่างอย่างเดียวเลยก็ได้อย่างเงี้ยละค่ะเต็มเลยทุกคนสามสิบชุดค่ะสามสิบชุดตัดออกมาแล้วนะคะกะว่าจะตัดให้มันเหลือน้อยนะคะห้าหกเก้าค่ะทุกคน แล้วก็มันก็ไม่มีเลขดับเลย มันไม่มีสามนะคะป๊าดปักหลายหนึ่งตามนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่ห้าสี่ห้าศูนย์ห้าหกห้าเก้าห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 นึ่งหกสี่หกศูนย์หกหกหกเก้าหกห้าหกหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ดห้า เออเอาเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์เจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งแปดสี่แปดศูนย์แปดหกแปดเก้าแปดห้าแปดหนึ่งเก้าสี่เก้าศูนย์เก้าห้าเก้า เก้าสี่เก้าศูนย์เก้าหกเก้าเก้าเก้าห้าเก้าหนึ่งนะคะ ตัดออกมาแล้วก็เนี่ยค่ะ ตัดออกมาแล้ว เหลือตัวที่ไม่ได้เข้ารอบอยู่แค่สองสี่หกคู่เองค่ะ ทุกคนป้าติด หกคู่เองยี่สิบกว่าคู่นู่นนะคะ อันนี้เฉพาะล่างอย่างเดียวนะคะ แอดเอาเด่นล่างนะคะห้าหกเจ็ดแปดเก้านะคะ ประกบกับสี่ศูนย์หกเก้าห้าหนึ่งนะคะป้าดบักหลายเลยจ้ะ สี่ศูนย์หกเก้าห้าหนึ่งอันนี้คือตัวประกบกันนะคะ ตัวประกบกันอ่าเดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดูหน่อยนะคะ ตัวไหนที่ไม่ได้ลงคลิปนะคะ เราจะให้ เอฟ ซี ดูดูนานหน่อยนะคะ อันนี้ก็หลักหน่วยบนนะคะ อันนี้ก็หลักหน่วย อันนี้ อันนี้ อันนี้เป็นชุดนะคะ เป็นชุดรวมนะคะ หลักหน่วยหลักสิบนะคะ หลักหน่วยหลักสิบบนงวดนี้ให้ไปหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะ งวดก่อนนี่กอดคอกันมาเลยนะคะ แอดให้ดูหรือยังคะ อันนี้นะคะ กอดคอกันมาเลยนะคะ นี่อ่าชุดนี้นะคะ ให้ดูนานหน่อยเด้อ ชุดนี้เป็นเด่นรวมเลยนะคะ เด่นบนนะคะ เป็นเด่นบนเด่นรวมเลยนะคะ ของบนนะคะ หลักหน่วยหลักสิบเลยค่ะ อันนี้นะคะ หลักหน่วยหลักสิบเลยนะคะ แต่ส่วนมากมันชอบมาหลักสิบทุกคนสังเกตนะคะ มันเดินหลักสิบดีดีเนี่ย เดินหลักสิบดีมากเลยนะคะนี่อ่ะอ่าลองดูค่ะ เอาไปจับดูค่ะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะ เดินหลักสิบดีมากๆเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ ซึ่งไปชนกันแล้วนะคะ กับสูตรเอ่อเด่นบนของเรานะคะ สูตรเอ่อสิบบนนะคะ ชนกันอยู่นะ งวดก่อนก็ชน งวดนี้ก็ชนนะคะ มันคนละสูตรกันนะคะ ทุกคน แอดก็จ้างสิอธิบายแนวใดให้เข้าใจ หลายสูตรค่ะ มันหลายสูตรนะคะ โอ้ยขออภัยง่วงอีหลีค่ะ <laughs> รัฐบาลไทยออกแล้วบ่จักง่วงนอนบ่จักหิวเข่าวนะคะ อ่ะไปกันต่อเลยนะคะ อันนี้แคปแล้วเนาะค่ะ เอาเดี๋ยวให้ เอฟ ซี แคปนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ให้ เอฟ ซี แคปก่อน อ่ะไปกันต่อเลยนะคะ ทุกคนไปกันต่อเลยนะคะ โอ้ขออภัยด้วยแอดกับเบอร์จัดค่ะ อ้าวนี่นะคะ ทุกคนเด่นบนเด่นล่างนะคะ แล้วก็เด่นบนหลานนะคะ เดี๋ยวเอาของชุดหลานปิดท้ายนะคะ เอาชุดหลานปิดท้ายค่ะล้างหวยออกก็จะประมาณนี้นะคะ หิวเข่าเด้อ้าวตามนี้เลยนะคะ เด่นเด่นล่างของเราห้าหกเจ็ดแปดเก้างวดก่อนนี่หลุดไปนะคะ เด่นล่างของเรา เด่นบนระวังมันกอดคอกันมาอีกนะคะ งวดก่อนกอดคอกันมาสามตัวเลยนะคะ ก็คือสูตรนี้แหละค่ะ ก็คือสูตรนี้แหละค่ะนี่สูตรนี้ที่มันกอดคอกันมานะคะนี่กอดคอกันมาสามตัวบนเลยนะคะนี่ สี่หกเจ็ดนะคะสี่หกเจ็ดโอ้ กอดคอกันมาเลยค่ะสามตัวบนนะคะก็คือสูตรนี้แหละค่ะแต่ว่าแอดเอามาเขียนให้ทุกคนดูนะคะจะได้เห็นทั้งเด่นบนเด่นล่างนะคะเอามาเทียบให้ทุกคนดูนะคะแล้วก็เด่นเด่นบนหลานนะคะตอนนี้ชนอยู่ที่ศูนย์เจ็ดนะคะเด่นบนแอดกับเด่นบนหลานชนกันอยู่ที่ศูนย์เจ็ดนะคะ ชนกันอยู่ที่ศูนย์เจ็ดนะคะไปกันต่อเลยนะคะกับเลขหกคู่บนหกคู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะโอ้ยตำไทยนี่เอาอยู่นะคะแต่ไอ้ตำลาวนี่เอาอยู่ตำไทยนี่เอาไม่อยู่เลยนะคะหกคู่บนหกคู่ล่างป้านมาสามตัวตรงเลยอันตรายแอดเลยย่านละค่ะทุกคน เออระวังมันมาสามตัวตรงเหมือนไอ้เหมือนรัฐบาลไทยเด้อค่ะนี่ตามนี้เลยนะคะหกคู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะงวดนี้สองสามสี่นะคะสองสามสามสอง เห็นบ่ <laughs> หลังหวยออก หลังหวยออกเด้อค่ะมันก็สิประมาณนี้เด้ออาการ <laughs> ว้ายสี่ห้ามาแต่ไสเหรอ สี่สามสามสี่นะคะทุกคนตายแล้วหลังหวยออกเนาะแอดกระท่วนเลยได้เหรอ นี่นะคะทุกคน สองสามสี่นะคะทุกคนสองสามสามสองสามสี่สี่สามนะคะสองสี่สี่สองนะคะอันนี้คือหกคู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะสองสามสี่นะคะหกคู่ล่างไม่มาด้วยกันหกคู่บนไม่มาด้วยกันคือสามสี่ห้าค่ะสามสี่ห้าสี่สามสามสี่ดับขาดแล้วค่ะ สี่สามสามสี่ดับขาดแล้วค่ะดับทั้งบนทั้งล่างนะคะ สามสี่ห้านะคะสามสี่สี่สามนะคะสามห้าห้าสามสี่ห้าห้าสี่นะคะตามนี้เลยนะคะนี่ ตามนี้จ้ะ นี่นะคะอันนี้เป็นสถิตินะคะก็ถือว่าเอาอยู่ค่ะเอาอยู่ดีนะคะเอาอยู่ดีเนาะถูกต้องนะคะแมนบอแอดเขียนสลับกันบอแอดเฮง อันนี้หกคู่บนหกคู่บนสามสี่ห้าถูกต้องนะคะสามสี่ห้าหกคู่บนหกคู่ล่างสองสามสี่เออถูกต้องแล้วค่ะโอ้แอดเฮงหลังหวยออกนี่โอ้ยทุกคนดูดีๆเด้อค่ะถ้ามีตรงไหนผิดพลาดรีบทักแอดเลยเด้อค่ะรีบบอกรีบแจ้งเลยนะคะจะได้แก้ไขกันนะคะ หลังหวยออกมันก็สิเบอเบอเออเออนิดๆเด้อค่ะขออภัยเลยเด้อจ้ะ เอาไปกันต่อเลยนะคะไปกันต่อเลยทีนี้กับสูตรหลานนะคะสูตรหลานของเราบุญมดเรียงกันหลายค่ะฝนสิตกบ่เนาะ เอาตายบ่สูตรหลานคือสมุดหลุดละบาดนี้ อ้าวสูตรร้านเรานะคะสูตรร้านเรานี่โอ้ยมาค่ะค่ะเลขสูงค่ะงวดนี้น่าจะเป็นเลขสูงนะคะ ห้าแปดค่ะนางให้ห้าแปดนะคะเด่นงวดนี้นะคะห้าแปดค่ะสมมติอยู่ไสแล้วบัดนี้ ห้าแปดนะคะทุกคนห้าแปดนะคะนางให้ห้าแปดค่ะงวดนี้นะคะห้าแปดเนาะ ห้าแปดนะคะ ห้าแปดแปดห้านะคะห้า ห้าแปดเนาะห้าแปดนางให้ห้าแปดห้าหกห้าสองห้าสามห้าเก้าห้าแปดแปดหกแปดสองแปดสามแปดเก้านะคะแล้วก็แปดห้านะคะห้าหกแปดห้าสองแปดแปดสามห้าแล้วก็แปดเก้าห้านะคะอันนี้สูตรล้านนะคะทุกคน ตัวนี้เป็นสูตรล้านนะคะสูตรล้านเด้อจ้ะ เอ้ย สมมุติรู้หายอีกแล้ว สมุดสถิติอยู่ไสระบาดอีกจ้า สมุดสถิติหลานหายโอ้ยขออภัยจักอยู่ไสเด้อบาด นี่นะคะ เอาเลขลุงเลขไหลนางโอ้ยตายบ่ เอาให้ดูไปแล้วไม่ใช่บ่ อันนี้สมุดสามตัวบน อ้าวนี่นะคะเด่นบนลาวพัฒนาหลานนะคะขออภัยค่ะทุกคน <laughs> หลังหวยไทยออกนะคะขออภัยเลยดาดยืดยาดนะคะสติสตังไม่อยู่กับเนื้อกับตัวค่ะสี่เจ็ดศูนย์สามนะคะสี่เจ็ดศูนย์สามของหลานนะคะ อันนี้ก็เป็น เป็นเลขติดบนล่างนะคะ เป็นเลขติดบนล่างนะคะนี่ ศูนย์สามเจ็ดนะคะ ศูนย์สามเจ็ดค่ะทุกคน เลขติดบนล่าง ศูนย์สามเจ็ดเนาะ เลขติดบนล่าง ศูนย์สามเจ็ดค่ะงวดนี้นางให้ ศูนย์สามเจ็ด ปังทั้งไทยทั้งลาวเลยนะคะ ทุกคนนี่ สถิติของนางนะคะ ยี่สิบ งวดยังไม่หลุดเลยค่ะ รัฐบาลไทยก็เช่นเดียวกันนะคะ รัฐบาลไทยก็เช่นเดียวกัน ศูนย์สามเจ็ด นะคะ นี่นะคะ ศูนย์สามเจ็ด และอันนี้ก็จะเป็นสถิตินะคะ สถิติของนางก็ อันนี้ก็ เจ็ดศูนย์ นะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ นะคะ เอาได้ดูทุกคลิปแล้วเนาะ ได้ดูทุกคลิปทุกอันแล้วนะคะ อันนี้เนาะ อ่ะ ปิดท้ายด้วยตัวนี้หน่อยนะคะ เผื่อมันปัง <laughs> เผื่อมันปังนะคะ ทุกคน เผื่อมันปัง เดี๋ยวหาก่อน หาสมมุติก่อน เอาสามตัวบนนี่แหละ แกสิปิดท้ายด้วยสามตัวบนแอด เอานี่นะคะ สามตัวบนค่อยๆจับแล้ว เอาไปจับเอาค่ะ โอ้ย เออ กินคักค่ะ หลังรัฐบาลไทยออก หลังรัฐบาลไทยออกอาการก็จะประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนนะคะ โอ้ ลืม ลืมสูตรใดก็หาเอาเด้อค่ะ เอฟ ซี ลืมสูตรไหนก็หาเอานะคะ ท่านที่อยากสนับสนุนช่องนะคะ สนับสนุนช่องนะคะ มอบค่าขนมให้หลานเนาะค่ะ ก็ตามนี้เลยนะคะ สำหรับของแล้วก็น้ำชาอาจารย์ปัญญาเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับทุกแนวทางที่นำเสนอนะคะ สวัสดีจ้า